ชาวบ้านกุดตาใกล้ตำบลสายนาวังอำเภอนาคูจังหวัดกาฬสินธุ์รวมตัวการคัดค้านการเคลื่อนย้ายเสาโบราณแปดเหลี่ยมนะครับ ที่ขุดค้นพบในชุมชนแล้วก็ไม่เห็นด้วย หากว่ากรมศิลปากรหรือว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะนำเอาเสาโบราณทั้งสองต้นออกไปนอกพื้นที่เพื่อไปเก็บรักษาไว้ที่อื่นเพราะว่า จากการที่ว่าชาวบ้านนะครับคือว่าเขาต้องการที่จะเก็บรักษาไว้ ให้เป็นพื้นที่วัตถุโบราณและก็เป็นแหล่งเรียนรู้ประวัติศาสตร์ในชุมชนของตนเอง นายบำรุงคะโยธาซึ่งเป็นตัวแทนชาวบ้านก็บอกว่า หลังจากมีการขุดพบเสาเสมาโบราณถือว่าเป็นความโชคดีของชาวบ้านนะครับเพราะว่า จะได้มีแหล่งเรียนรู้ประวัติศาสตร์ในชุมชนของตัวเอง ซึ่งชาวบ้านอยากให้มีการนำเสาเสมาโบราณไปเก็บรักษาไว้ ที่สำนักสงฆ์วิสุทธิยานสุนทรหรือว่าวัดป่าบ้านกุดตาใกล้เพื่อชาวบ้านได้ศึกษา โดยชาวบ้านนะครับไม่ต้องการให้กรมศิลปากรนะครับหรือว่าหน่วยงานใดเอาเสาเสมาไปเก็บรักษาไว้เพราะเห็นว่าจะทำให้ลูกหลานที่อยู่ในพื้นที่ชุมชนนะครับไม่ได้เรียนรู้ประวัติศาสตร์ของชุมชนตัวเอง แล้วด้านนายประวัติเฉลิมชาตินะครับซึ่งเป็นชาวบ้าน บ้านกุดตาใกล้ก็บอกว่า สำหรับเสาเสมาที่ขุดพบครั้งนี้นะครับตนเองแล้วก็ผู้นำชุมชนก็ได้มีการทำประชาคมในหมู่บ้านทั้งสองหมู่บ้านแล้วต่างก็มีความคิดเห็นว่าเสาเสมาสองชิ้นนี้ ชาวบ้านจะเก็บรักษาไว้เป็นสมบัติของชุมชนจะไม่ยอมให้ทางกรมศิลปากรเอาไปจากชุมชนอย่างแน่นอนนะครับ